วันนั้นที่ผมบอกอาจารย์ว่าผม กลัวว่าถ้าเกิดว่า ผมกำลังตายเนี่ย จิตผมจะตั้งตรงไหนดี ผมกลัวว่าเดี๋ยวผมจะตกนรก
ค่ะ
แล้วผมบอกอาจารย์ว่าผมควรจะนึกถึงพระพุทธเจ้าไหมนึกถึงแสงสว่างไหมและอาจารย์ก็บอกว่า ก่อนจะไปถึงตรงนั้น คุณรู้หรือเปล่าว่าจิตคืออะไร ผมก็เหวอไปนิดนึงนะครับ งั้นผมถามอาจารย์ใหม่ว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งคนมาถามอาจารย์บอกว่าเนี่ยฉันจะหมดอายุขัยละ หรือแม้กระทั่งอาจารย์เองกำลังจะเคาน์ดาวน์เนี่ย อาจารย์มองชีวิตที่เหลืออยู่ยังไงดีครับ
เห็นไหมคะ คุณวู้ดดี้ เราอยากจะได้สิ่งที่เราต้องการ
อืม
แต่เราคิดว่าเราจะทำประโยชน์กับทุกคนไหม ไม่ใช่เฉพาะเราต้องการ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรารู้จักชีวิตหรือยัง เห็นไหมคะ พูดไปทุกเรื่อง มีความต้องการมากมายแต่ว่ารู้จริงๆ
อืม
รู้ความจริงของขณะนั้นหรือเปล่า
อืม
แม้แต่ชีวิตพูดกันทั้งวัน
อืม
แล้วชีวิตคืออะไร